สวัสดีครับ ร้าน Montree Electric นะครับผมวันนี้จะมารีวิวตู้ควบคุมโซลินอยด์วาล์ว4โซนนะครับ ตัวนี้จะทำงาน ระบบเดียวนะครับ เป็น timer นะครับผม หน้าตู้นะครับ หน้าตู้ก็เหมือนเดิมครับผมชุดนี้นะครับ ก็คือจะเป็นชุดของปั๊มนะครับผม ส่วนถัดมานะครับผมก็จะเป็นตัว alarm นะครับ flow switch pressure switch นะครับ แล้วก็ emergency นะครับ กรณีฉุกเฉินนะครับ เกิดปัญหา ไฟช็อตไฟ เกี่ยวกับปัญหาในตู้ครับ ก็คือเราสามารถกดนะครับ emergency ได้นะครับ ถัดมาข้างล่างก็คือจะเป็น ชุดของ solenoid valve นะครับแยกอิสระการทำงานนะครับ มี โหมด auto manual นะครับผมให้นะครับ ก่อนในตู้นะครับ ก็เหมือนเดิมกับใบที่ผมรีวิวมานะครับ ก็จะมี main breaker นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ป้องกันไฟตกไฟเกินนะครับ ของตัว Hino timer นะครับ แล้วก็เป็นตัว timer นะครับ T1 T2 T1 ก็คือหน่วงนะครับ เปิดวาล์วก่อนค่อยเปิดปั๊มนะครับ T2 ก็คือ กรณีน้ำแห้งน้ำขาดนะครับ น้ำไม่ไหลนะครับ ตรวจเช็คนะครับ ตัดการทำงานของปั๊มน้ำไม่ให้ run dry นะครับผม แล้วก็ตัว relay control นะครับผม แล้วก็หม้อแปลงนะครับ แปลงไฟ 220 เป็น 24 โวลต์นะครับ ให้กับสำหรับ ตัววาล์วนะครับ ตัววาล์วแล้วก็ตัว pressure switch แล้วก็ flow switch นะครับผม โอเค หลักการทำงานนะครับ อันนี้ผม on breaker control ขึ้นนะครับ ก็คือเราใช้ test นะครับ test วงจร control ในตู้นะครับ ก็คืออันนี้นะครับ ก็คือพร้อม นะครับ พร้อมใช้งานแล้วนะครับ ก็คือ หน้าตู้นะครับหน้าตู้โชว์นะครับ ผมโชว์ off แล้วนะครับ ก็คือพร้อมใช้งานนะครับสำหรับปั๊มน้ำนะครับ โอเค อันนี้ก็คือ นะครับเรา manual ได้นะครับ แยกอิสระนะครับผม แยกอิสระนะครับ ก็คือปั๊มน้ำกับวาล์วนะครับ แยกอิสระการทำงานนะครับผม ในโหมด auto นะครับ อันนี้ผมจะ auto วาล์วก่อนเอาโทษทีครับ auto ปั๊มก่อนนะครับผม auto ปั๊มก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ก็คือตัวนี้T1หน่วงอยู่นะครับ ก็คือเราเปิดวาล์วใช่ไหมครับ ปั๊มไปที่ auto นะครับผมเห็นไหมครับ ก็คือเปิดนะครับ เปิดปั๊มนะครับ อันนี้ คอยดูว่าจะตัด flow switch ไหมนะครับ ก็คือดูดน้ำไม่ขึ้นนะครับ น้ำเห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือมี 2 โหมด auto ครับ ก็คือ auto แรกก็คือ auto ปั๊มนะครับ แต่เป็น manual วาล์วนะครับ ก็ตัดการทำงานเหมือนกันนะครับ ผมตัดการทำงานเหมือนกัน ระบบอื่นก็สามารถ manual ได้นะครับอย่างอิสระนะครับ โอเคแล้วคราวนี้ ผมจะมา auto นะครับ auto ปั๊ม auto วาล์วนะครับผมอันนี้ผมไปสั่งที่ timer นะครับ อันนี้ผม ให้ timer on นะครับเห็นไหมครับ T1นะครับ T1นับแล้วนะครับผมT1นับแล้วนะครับ เห็นไหมครับปั๊มทำงานนะครับผม 10 วินะครับ 10 วิของ T2 นะครับ เห็นไหมครับ ตัดการทำงานนะครับ ผมตัดการทำงานนะครับ โอเค อันนี้ผม reset ใหม่นะครับ reset ที่ตัว สวิตช์ปั๊มนะครับ สั่งใหม่นะครับผม T1นะครับ นับอยู่นะครับ ตอนนี้ อาจจะเป็น 10 วินะครับอันนี้นะครับ ผมจำลองขึ้นมานะครับใบพายแทนใบพายนะครับ นี่ครับ น้ำไหลนะครับ แตะที่ใบพายนะครับ ดูจะตัดไหมครับ ก็คือไม่ตัดนะครับ ผมโอเค ก็คือไม่ตัดการทำงานนะครับ ก็คือทำงานได้ปกติ นะครับ ผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโหมด auto นะครับ ถ้าดูดน้ำขึ้นนะครับ บังเอิญว่าวันหนึ่งนะครับ ดูดน้ำขึ้นก็จริง แต่ว่า ตัวโซเลนอยด์วาล์วนะครับ ของเราเองนะครับ เสียนะครับ คอยไม่เปิดนะครับ น้ำมีแรงดันในเส้นท่อนะครับ ก็คือปั๊มดูดน้ำอย่างเดียวครับ มันไม่รู้ว่าโซเลนอยด์เสียหรือไม่เสียครับ ก็คือเรามีระบบป้องกันให้นะครับ ก็คือ เอา pressure switch ไปต่อนะครับ ไปต่อที่ ตัวท่อนะครับ เช็คแรงดันนะครับ เกิดแรงดันเกินนะครับ เห็นไหมครับ ก็คือตัดนะครับ ผมก็คือตัดการทำงานนะครับ ผม ตัดการทำงานนะครับ แต่เรายังสามารถนะครับ manual ได้นะครับ ถ้าเกิด alarm ก็คือ ผมแยกระบบให้นะครับ ผมก็ประมาณนี้นะครับ หลักการทำงานนะครับ ผม คร่าวๆของตู้ใบนี้นะครับ ผม ถ้าสนใจนะครับ ผมก็ลองติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ผมขอบคุณครับ